ค่ะ คลิปต่อไปนะคะ จะเป็นมุมที่เราใช้บ่อยๆนะคะ อันนี้พูดถึงสามเหลี่ยมให้ดูนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราไปโยงกับวงกลมหนึ่งหน่วยเนี่ย ก็จะได้เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ อันก็จะได้เป็น สามสิบ องศาอย่างนี้นะคะ หลักการเดียวกันนะคะ เป็นแบบนี้เลย ทีนี้เวลาจำ จำง่ายๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยมเนาะ สามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ ครูให้มุมนี้ สามสิบ องศานะคะ แทนมุม A มุม B เหมือนที่บอกในคลิปที่แล้วเนาะ สามสิบ องศานะคะ ด้านตรงข้ามมุม A จะยาวหนึ่งหน่วย ด้านประชิดมุม A จะยาวรูทสามหน่วย แล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ จะยาวสองหน่วยนะคะ ไซน์ก็จะมีค่าเป็น ไซน์นะคะ ก็จะมีค่าเป็นด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉาก เพราะฉะนั้นไซน์สามสิบ องศาจะมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เดี๋ยวครูเขียนให้ตรงนี้แล้วกัน เพราะเว้นที่ไว้แล้ว อ่ะ เศษหนึ่งส่วนสองนะคะ เพราะฉะนั้นโคเซกก็คือเศษสองส่วนหนึ่งนั่นเอง กับเศษเป็นส่วนขึ้นมานะคะ อ่ะ ต่อไปต่อไปนะคะ ให้เป็นคอส คอสจะเป็นด้านประชิด หารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะ ก็จะเป็นรูทสามส่วนสองนะคะ เพราะฉะนั้นเซกก็จะเป็นสองส่วนรูทสามกับเศษเป็นส่วนขึ้นมาเลยนะคะ ต่อไปแทนค่ะ แทนก็มีค่าเป็นด้านตรงข้ามมุม หารด้วยด้านประชิดมุมนะคะ ก็จะมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนรูทสาม เพราะฉะนั้นคอตก็คือรูทสามส่วนหนึ่งหรือเขียนแค่รูทสามเฉยๆก็ได้นะคะอ่ะ ทีนี้อันนี้หมดแล้วค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น เป็นไซน์เนาะ เป็นไซน์สามสิบองศานะคะ ทีนี้มุมที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ ครูเปลี่ยน ขออนุญาตเปลี่ยนสีนิดนึง มุมที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ ถ้าตรงนี้ เก้าสิบ เก้าสิบ บวกกับ สามสิบ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ แสดงว่ามุมนี้ต้องอีก หกสิบ องศาถึงจะรวมกันภายในรูปสามเหลี่ยมได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่ามุม หกสิบ องศากับมุม สามสิบ องศาเนี่ยเป็นมุม เป็นมุมโคกันนะคะ คำว่าเป็นมุมโคคือหมายความว่ามุมที่รวมกันแล้วได้ เก้าสิบ องศา เพราะฉะนั้นไซน์ของค่าหนึ่งมันจะเท่ากับคอสของอีกค่าหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ครูวาดรูปใหม่นะ อันนี้หกสิบองศานะคะ อันนี้สามสิบองศา สอง รูปสามรูปเดิมนี่แหละค่ะ ไซน์ของหกสิบองศามีค่าเท่ากับ ด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะมีค่าเป็น ด้านตรงข้ามมุมหกสิบอะค่ะก็เป็นรูทสามแล้วก็ด้านตรงข้ามมุมฉากเป็นสองนะคะก็เป็นรูทสามส่วนสองเห็นอะไรไหมคะ เนี่ยค่ะมันจะเท่ากันไซน์ของค่าหนึ่งจะไปเท่ากับค่าคอสของอีกค่าหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นโคเซกหกสิบองศาก็มีค่าเท่ากับสองส่วนรูทสามเป็นแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นไซน์ไม่ใช่ไซน์คอสนะคะ คอสของหกสิบองศามีค่าเท่ากับ เศษ หนึ่งส่วนสองนะคะ เศษก็จะมีค่าเป็น สองส่วนหนึ่งหรือเขียนแค่สองก็ได้เนาะ ต่อไปแทนค่ะแทนหกสิบองศา แทนก็มีค่าเป็น แทนคือด้านตรงข้ามมุมหารด้วยด้านประชิดมุมก็คือรูทสามส่วนหนึ่งนะคะ รูทสามส่วนหนึ่งนะคะ คอตก็จะมีค่าเป็น หนึ่งส่วนรูทสามนะคะจะสลับกันแบบนี้เนาะอ่ะ ทีนี้มีอีกอุ้ย ทีนี้มีอีกอันหนึ่งนะคะที่ใช้บ่อยๆคือสี่สิบห้าองศา สี่สิบห้าองศาจะเป็นมุม นี้ถ้านี้สี่สิบห้านี้เก้าสิบอันนี้ก็ต้องสี่สิบห้าเพราะบวกกันแล้วจะได้ได้หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ มันจะเป็นหนึ่ง หนึ่งแล้วก็รูทสองนะคะ อืมอันนี้จะเป็น สามเหลี่ยมหน้าจั่วเนาะ ไซน์ของสี่สิบห้าองศามีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนรูทสองนะคะ โคเซก สี่สิบห้าองศามีค่าเท่ากับรูทสองส่วนหนึ่งหรือว่ารูทสองเฉยๆนะคะ คอสสี่สิบห้าองศาก็มีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนรูทสองเหมือนกันนะคะไซน์กับคอสจะมีค่าเท่ากันนะคะสำหรับสี่สิบห้าองศาเนาะ เซกสี่สิบห้าองศาก็มีค่าเท่ากับรูทสองส่วนหนึ่งเหมือนกันเขียนแค่รูทสองเฉยๆนะคะ แทนมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนหนึ่งหรือว่ามีค่าเท่ากับหนึ่ง คอตก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งเหมือนกันหนึ่งส่วนหนึ่งก็ได้เป็นหนึ่งนะคะอ่ะทีนี้อันนี้ต้องจำเพราะว่าต้องใช้บ่อยๆนะคะ วิธีการจำเนาะมันจะมีนี่ค่ะ เป็นกฎมือขวาเคยได้ยินไหมคะ ขออนุญาตเปลี่ยนสีหน่อยขอเป็นสีแดงแล้วกัน อ่าจะเป็นแบบนี้เนาะ เอ่อกฎมือซ้ายค่ะ มือซ้ายจะเป็นแบบนี้ อ่ะเวลาจำนะคะ อันนี้ สามสิบ องศา อันนี้ สี่สิบห้า องศา แล้วก็อันนี้ หกสิบ องศานะคะ ข้างบนนี้ให้ใส่รูท แล้วก็ข้างล่างให้เป็นส่วนสองเสมอนะคะ เวลาเวลาเราดู อ่ะ ถ้าเป็น สามสิบ องศา นิ้วโป้ง งอนิ้วชี้ลงมานะคะ ข้างบน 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 ห้าครบไหมอ่ะ ส่วนสองเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ สามสิบ ฝั่งซ้ายคือไซน์ ฝั่งขวาคือคอสนะคะอ่ะอันนี้มี หนึ่ง นิ้ว เพราะฉะนั้นไซน์สามสิบ องศาก็จะมีค่าเป็นเศษหนึ่งส่วนเอ่อรูทหนึ่งส่วนสอง ซึ่งรูทหนึ่งก็ได้หนึ่งส่วนสองนั่นแหละ ตรงไหมคะ ตรงนะคะ คอสมีค่าเป็นรูทสามส่วนสอง ตรงไหมคะ ข้างบนมีรูทเนี่ย ข้างบนมีรูท รูทสาม สามนิ้วนะคะ แล้วก็ส่วนสอง ตรงไหม ตรงนะคะ ต่อไป tan tan ก็เป็น รูทหนึ่งส่วนรูทสามก็เป็นหนึ่งส่วนรูทสามตรงนะคะ ต่อไปพวก cosec sec cot เราก็กลับเอาเองนะคะ ต่อไปถ้าเป็น สี่สิบห้า องศา สี่สิบห้า องศาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ อันนี้ สี่สิบห้า ข้างบนติดรูทแล้วก็ข้างล่างส่วนสอง เวลาจำ ไซน์สี่สิบห้า องศามีค่าเท่ากับมี สอง นิ้วก็เป็น รูทสองส่วนสอง อ้าวทำไมเป็นแบบนี้ อันนี้ค่าเท่ากันนะคะ สองตัวนี้ เพราะว่าอย่างอันนี้ค่ะ เขาจะไม่นิยมให้ข้างล่างมันติดรูท เขาก็เลยเอารูทสองคูณตลอดทั้งบนทั้งล่าง ก็เหมือนคูณด้วยหนึ่งอะเนาะ เพราะอันนี้ก็คือเศษส่วนเท่ากัน ก็เป็นรูทสอง รูทสองคูณหนึ่งได้รูทสองเนาะ รูทสองคูณรูทสองหลุดเนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นอันนี้ ต่อไปคอสก็จะได้เป็นรูทสองส่วนสองเหมือนกันเนี่ย ได้เท่ากันนะคะ แล้วก็ tan ก็คือสองส่วนสองได้หนึ่งโอเคตรงนะคะ ต่อไปหกสิบ หกสิบก็จะเป็นนี้ นี้ นี้ อ่า แต่จริงๆ ถ้านักเรียนไม่จำหกสิบ นักเรียนสลับกับ สามสิบ องศาก็ได้นะคะ ข้างบนติดรูท ข้างล่างส่วนสอง ไซน์หกสิบ องศาเท่ากับมี สาม นิ้วนะคะ ก็เป็นรูทสามส่วนสอง อย่าลืมใส่รูทนะ คอสหกสิบ องศา คอสอีกฝั่งนึงก็คือรูทหนึ่งส่วนสอง ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสองนั่นเอง แทนหกสิบ องศาเท่ากับ รูทสามส่วน รูทหนึ่งก็เป็นรูทสามส่วนหนึ่งนั่นเองนะคะ เขียนแค่รูทสามเฉยๆก็ได้ จำได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์กัน